เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ย ขี้เกือบแตก อืมคุณคุณแล้วกุญแจมันอยู่ตรงนั้นนะ ผมคาดการณ์ว่าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นที่ ประเทศไทยภาคใต้แน่นอน เพราะชื่อก็บอกอยู่นะครับ โปรเจกต์ ไนแหม ไนแหม หมายถึงแม่อยู่ไหนนะครับ เออ ไนแหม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  ไนแหมผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เฮ้ย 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 ไฟฟ้าอีกสอง เฮ้ย เฮ้ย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 ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย เฮียอะไรกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยาอยาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
But in the storage room,
เฮ้ย
there is a syringe allowing you to remedy this.
เฮ้ย
Be careful.